สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องของเต้ย ไตรญาเปิดดวง คลิปนี้เป็น random เนาะ ในหัวข้อเรื่องจิตวิญญาณที่คุ้มครองคุณกำลังพาอะไรเข้ามาให้คุณนะคะ คลิปนี้เป็น random เป็นพลังงานโดยรวมเนาะไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสนะคะ อาจจะตรงกับเรื่องของใครบางคน หรืออาจจะไม่ตรงกับเรื่องของใครเลยก็ได้ เพราะถือว่าเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปทุกๆคลิปให้กับช่องของเต้ย ไตรญาเปิดดวงด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ใครที่ประสบปัญหาชีวิตใดๆ ก็ขอให้คลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะ คิดดีทำดีปฏิบัติดีค่ะ นับถือกราบไหว้บูชาสิ่งที่เรานับถือเคารพ ท่านย่อมนำทางไปสู่ความสุขและความสำเร็จและความเจริญในชีวิตของเรานะคะเรามาดูกันใบที่หนึ่งจิตวิญญาณที่คุ้มครองคุณอยู่กำลังพาอะไรเข้ามาให้คุณในเร็วๆนี้คะ ใบที่หนึ่งเปิดมาค่ะ เด็กถือเหรียญเด็กถือเหรียญนะคะ การเงิน การเงินนะคะ การเงินการเงินที่จะค่อยๆขยับไปในทางที่ดี แนวโน้มของการเงินที่มีทิศทางที่เริ่มขยับขยายหรือเริ่มเจริญก้าวหน้า สู่ความสำเร็จและความสมหวัง ใครใครกำลังรอการเงินอยู่คะ เรามาดูใบต่อไปกันค่ะ จิตวิญญาณที่คุ้มครองคุณอยู่กำลังพาอะไรเข้ามาให้คุณในเร็วๆนี้อีกค่ะ ใบที่สองดึงมาค่ะคุณแม่ สี่ดาบสี่ดาบในที่นี้มองเห็นว่าบางคนนะคะ ถ้ามองในเรื่องความสัมพันธ์ที่มันนิ่งเงียบไป มองในเรื่องความสัมพันธ์ที่ก่อนหน้านี้มันรู้สึกว่าเงียบเงียบไปให้หายไปหรือว่า ปิดจบกันไป ตัดขาดกันไป เงียบกันไป ไม่มีการติดต่อสื่อสารกันมาเนี่ยมีโอกาสนะ มีโอกาสที่จะได้รับการติดต่อสื่อสารกันมานะ ถ้ามองในเรื่องความสัมพันธ์ ทีนี้ถ้ามองในเรื่องการเงินนะ การเงินที่ก่อนหน้านี้รู้สึกว่ามันซบเซาลง มันเงียบลง มันไม่กระเตื้องขึ้น มันรู้สึกล่าช้า มันไม่ค่อยมีหมุนเวียนเข้ามาเลยคุณแม่ขาว่ายังไง ทีนี้เนี่ยเด็กถือเหรียญแล้วก็สี่ดาบ แล้วก็ต่อด้วยหกไม้หกคทาเนี่ยนะคะ Six of Wands ออกมาบอกว่าเนี่ยจะดีขึ้นแล้วนะ เราจะได้เขาเรียกว่า การเงินเนี่ยจะเป็นมีแนวโน้มทิศทางในทางที่ดีแล้วก็นำไปสู่ซึ่งอะไรอะความสุขความสมหวังความสำเร็จนะความสำเร็จที่ได้ดั่งใจความสำเร็จในเรื่องการเงินที่ชุ่มชื่นหัวใจที่เหมือนกับว่าหกไม้คือชัยชนะค่ะชัยชนะและความสำเร็จต่างๆอย่างนี้นะคะทีนี้นะถ้ามองในเรื่องความสัมพันธ์ที่ก่อนหน้านี้มันไม่มีการพัฒนามันรู้สึกนิ่งๆเงียบๆเฉยๆชาๆหามาให้หายหรือว่านิ่งหายไปเลยอย่างเนี้ยมันจะมีทิศทางแนวโน้มในการพัฒนาในเรื่องความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็รุดหน้าก้าวหน้าขึ้นนะคะเพราะหกไม้คือความก้าวหน้าเนาะหกไม้ก็คือชัยชนะและความสำเร็จใบต่อไปดึงมาค่ะคุณแม่ขานี่ไงหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยคืออะไรลูกหนึ่งถ้วยก็คือว่า ความสมหวังความสุขความรักที่เติมเต็มชีวิตที่ดีขึ้นความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นความอุดมและความสมบูรณ์ โอกาสใหม่ชีวิตใหม่ความรักใหม่การเงินที่กระเตื้องขึ้นนะชื่นใจขึ้นนะช่วงนี้มีความเขาเรียกว่ามีความ สมบูรณ์ขึ้นอ่ะเพราะว่าหนึ่งถ้วยเนี่ยเห็นไหมถ้วยใบนี้เนี่ยมีปลา มีน้ำมีทะเล มีน้ำออกมาจากถ้วยใบนี้แล้วเป็นถ้วยสีทองที่ดูแล้วแบบมันอุดมสมบูรณ์อ่ะมันอุดมสมบูรณ์ความสมบูรณ์นะความรักใหม่ที่มาเติมเต็มไม่นิ่งไม่เงียบนะการเงินที่ประสบความสำเร็จการเงินที่ชื่นใจการเงินที่มีทิศทางแนวโน้มไปในทางที่ดีขึ้นจิตวิญญาณที่คุ้มครองคุณกำลังนำพาสิ่งใดเข้ามาให้คุณอีกในเร็วๆนี้คะดูใบต่อไปนะคะดึงมาหนึ่งเหรียญนี่ไงอ่ะ บางคนได้บ้านใหม่รถใหม่บางคนได้โชคก้อนใหญ่บางคนได้เงินก้อนบางคนได้ความรักใหม่บางคนได้การงานที่ตอบเขาเรียกว่ายังไงอะธุรกิจการงานที่ส่งผลนำมาซึ่งเม็ดเงินที่ ดีอย่างนี้นะคะหรือบางคนได้ความรักที่ชูชุบอุปถัมภ์กันไปสู่ความสุขความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองนะคะ พิมพ์อะไรอ่ะพิมพ์111 3ตัวก็แล้วกันเนาะ111 111รับพลังงานดีหน้าไพ่ไปเลยนะคะ จิตวิญญาณที่คุ้มครองคุณอยู่กำลังนำพาสิ่งใดเข้ามาให้คุณอีกในเร็วๆนี้ค่ะคลิปนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสอาจจะตรงกับเรื่องใครบ้างหรืออาจจะไม่ตรงกับเรื่องใครบ้างก็ได้นะคะโอเคนะโอเคนะใบต่อไปไป Strength Strength ราชินีข่มสิงโต สถานการณ์ก่อนหน้านี้ที่มันนิ่งเงียบไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์หรือการเงินหรืออะไรก็ช่างที่มันเป็นทิศทางแนวโน้มที่มันรู้สึกว่ามันเอื่อยมันช้ามันนิ่งมันเงียบมันขาดมันหายไปStrength ใบนี้ออกมาบอกว่าต่อไปนี้สถานการณ์ต่างๆเนี่ยจะมีแนวโน้มทิศทางไปในทางที่ดีขึ้นหรือปัญหาในด้านการเงินหรือปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยเราจะสามารถจัดการให้มีแนวโน้มทิศทางไปในทางที่ประสบความสำเร็จได้ทุกอย่างอยู่ในมือของเราเห็นไหม Strength ราชินีข่มสิงโตใบนี้นั่นหมายถึงว่าราชินีคนนี้นะเขาจับสิงโตอ่ะเห็นไหมว่าทุกอย่างเนี้ยไม่ว่าจะหนักหนาจะเลวร้ายแค่ไหนหรือว่าจะเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคหรือน่ากลัวขนาดไหนเหตุการณ์อะไรต่างๆเนี้ยเหมือนกับว่า เราสามารถควบคุมมันได้ด้วยมือสองมือของเราเอง เราสามารถจัดการมันได้ด้วยสองมือของเราเองนะคะจิตวิญญาณที่คุ้มครองคุณอยู่กำลังนำพาอะไรเข้ามาให้คุณอีกในเร็วๆนี้คะ5ถ้วยเห็นไหมล่ะ5ถ้วยกับ4ดาบออกมายืนยันเลยนะว่าอะไร ว่าก่อนหน้านี้ถ้าใครอกหักใครมีปัญหาความสัมพันธ์ใครมีการตัดจบนิ่งเงียบกันไป5ถ้วยกับ4ดาบเนี่ยมันเป็นประมาณนี้นะถ้าใครมีปัญหานิ่งเงียบกันไปใครที่ตัดขาดความสัมพันธ์นิ่งเงียบหายกันไปจากชีวิต มันเหมือนกับว่ามันจะมีสิ่งบางสิ่งบางอย่างมาเติมเต็มนะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเห็นไหม5ถ้วยเนี่ย3ถ้วยเนี่ยมันคว่ำอยู่นะ3ถ้วยมันคว่ำอยู่แต่ว่าคุณเนี่ยยังลืมนึกถึงว่าอีก2ถ้วยข้างหลังเนี่ยมันยังรอคุณอยู่เห็นไหม2ถ้วยข้างหลังมันยังรอคุณอยู่ใครที่รู้สึกว่ามันสิ้นหวังแล้วนะแม่มันไม่มีแล้วนะการเงินนี่มันไม่กระเตื้องแล้วนะความรักมันไม่กระเตื้องแล้วนะหนูจะมีเหรอแม่หนูรู้สึกแบบผิดหวังรู้สึกเสียใจอะรู้สึกแบบโอ้ยไม่ไหวแล้วชีวิตมันไม่ใช่นะอีหนูลูกขาไม่ใช่นะคะเพราะว่า3ถ้วยอยู่ข้างหน้ามันคว่ำจริงแต่มันเป็น3ถ้วยที่หนูมองแต่หนูไม่หันไปมอง2ถ้วยข้างหลังที่มันยังมีอยู่นะความหวังมันยังมีอยู่นะคนที่สิ้นหวังอะความหวังยังมีอยู่นะ2ถ้วยข้างหลังยังอยู่นะคะโอเคไหมโอเคไหมใบต่อไปใบต่อไปจิตวิญญาณที่คุ้มครองคุณอยู่กำลังนำพาอะไรเข้ามาให้คุณอีกในเร็วๆนี้คะใบต่อไปดึงมาคิงถือไม้เห็นไหมการงานที่ประสบความสำเร็จการงานที่จะมีแบบ ความร้อนแรงขึ้นความเข้มข้นขึ้นการงานที่มี passion มากขึ้นการงานที่จะแบบ เหมือนกับว่าเนี่ยหกไม้กับราชาถือไม้เนี่ยมันเป็นชัยชนะความสำเร็จต่างๆที่จะเข้ามาในเรื่องธุรกิจการงานนะทีนี้ถ้ามองเป็นความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ถ้ามันนิ่งเงียบหายไปหรือว่ามันเป็นคนแบบตัดจบไปแล้วว่าอกหักไปแล้วอะเนี่ยมันจะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณนะบอกได้เลยนะเต้ยบอกได้เลยนะมันจะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณนะแล้วคนคนนี้เป็นคนอะไรคะเป็นคนธาตุไฟ เป็นคนธาตุไฟที่จะเข้ามาเติมเต็มทีนี้เนี่ยถ้ามันไม่ตรงกับธาตุไม่เป็นไรอันนี้พูดเฉยๆพูดตามพลังงานหน้าไพ่เฉยๆถ้าไม่ตรงกับธาตุที่เข้ามาไม่เป็นไรแต่บอกไว้ว่าจะมีคนเข้ามาสำหรับใครที่อกหักใครที่รู้สึกว่ามันเบื่อมันเซ็งใครที่รู้สึกว่ามันมองไม่เห็นทางเลยก่อนหน้านี้มันจะมีคนเข้ามามีทางเข้ามามีสิ่งดีๆเข้ามานะคะโอเคไหมโอเคนะ มันจะมีคนให้เข้ามาแสดงความชัดเจนในความรักของคุณเข้ามาเติมเต็มในชีวิตของคุณไม่ให้เบื่อไม่ให้เซ็งอีกแล้วไม่ให้เงียบไม่ให้เหงาไม่ให้รู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดายอีกต่อไปประมาณนี้นะคะจิตวิญญาณที่คุ้มครองคุณอยู่กำลังพาอะไรเข้ามาหาคุณอีกในเร็วๆนี้คะใบต่อไปดึงมาค่ะแม่ขาเดท เดทคืออะไรอ่ะ คนที่จบกันไป คนที่จบกันไปคนเก่าๆคนที่มันเดทอะคือการจบสิ้นอะคนที่จบกันไปคนเก่าๆคนที่ทำให้เสียอกเสียใจคนที่นิ่งเงียบหายไปจากชีวิตเราเนี่ยมันเป็นพลังงานตรงนี้นะที่มีโอกาสเข้ามานะคะมีโอกาสเข้ามานะคะทีนี้นะคะทีนี้เนี่ยมันบอกว่าเดทเนี่ยเดทก็คือในความหมายเนี่ย มันเหมือนชีวิตที่อะไรก็ช่างที่มันจบสิ้นแล้วเริ่มต้นใหม่ก็เหมือนกับเขาบอกว่าอะไรที่มันจบสิ้นกันไป อะไรที่มันจบสิ้นกันไปที่มันนู่นนี่นั่นกันไปเนี่ยมันจะเริ่มต้นใหม่นะบางคนได้พบคนใหม่ๆนะคนใหม่ๆที่มาเติมเต็มในชีวิตก่อนหน้านี้ถ้ารู้สึกว่าโอ๊ยฉันจบสิ้นแล้วฉันจบจากตรงนู้นตรงนี้จบจากคนนู้นคนนี้คนนั้นมาแล้วไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรค่ะลูกให้กำลังใจตัวเองชีวิตเรายังมีลมหายใจการเดินไปข้างหน้าสู่วินาทีต่อไปคือความเจริญรุ่งเรืองและความก้าวหน้าถ้าเราอยากได้อนาคตที่ดีเราต้องตั้งใจเพื่อจะเดินไปข้างหน้าสู่ความมุ่งหมายและจุดประสงค์ของเรานะคะที่ดีกว่าเดิม เดทนะคะคือการจบสิ้นเพื่อเริ่มต้นใหม่ใบต่อไปคือ3ถ้วยเห็นไหมล่ะความสมบูรณ์ชัยชนะข่าวดีเรื่องยินดีเห็นไหมล่ะเพราะว่าจบสิ้นเพื่อเริ่มต้นใหม่1เหรียญมา3ถ้วยมาข่าวดีการเงินนะบางคนได้รับข่าวดีทางด้านการเงินจะรู้สึกว่าการเงินที่ก่อนหน้านี้มันมีปัญหามันสะดุดติดขัดมันพังทลายไปมันจบสิ้นนู่นนี่นั่นไปมันสูญเสียอะไรไปเนี่ยเราจะได้สิ่งต่างๆกลับคืนมานะลูกนะการเงินที่เคยเสียไปธุรกิจที่เคยพังเพไป นะคะมันจะได้กลับคืนมาหรือความรักความสัมพันธ์ที่ก่อนหน้านี้เราจบสิ้นจากความสัมพันธ์เก่าๆไปมันจะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆนะมันจะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาเติมเต็มให้กับชีวิตเราได้มีความสุข มีความสุขนะมีความสุขความสำเร็จแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ดีอ่ะสามถ้วยคือชัยฉลองอ่ะสามถ้วยคือการเฉลิมฉลองเรื่องยินดีอ่ะนะคะใบต่อไปว่ามาค่ะคุณแม่ค่ะราชาถือดาบ ราชาถือดาบว่ายังไงเขาบอกว่า มันเหมือนกับว่าในราชาถือดาบใบนี้มันมีความเข้มข้นมีความเข้มข้นมีความชัดเจนตรงไปตรงมาอย่างนี้เลยนะเขาบอกว่าถ้าเราได้เจอความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนี่ยคนคนนี้เนี่ยจะแสดงความชัดเจนต่อความสัมพันธ์โดยที่ ไม่นิ่งไม่เงียบไม่เฉยอีกแล้วนะในราชาดาบคนนี้เนี่ย แต่คนคนนี้จะเป็นคนที่เหมือนกับว่าขี้เก๊กขี้ฟอร์มเป็นคนอีโก้เป็นคนอัตตานิดหนึ่งนะ เป็นคนขรึมขรึมเงียบเงียบนิดหนึ่งนะแต่ก็จะแสดงความชัดเจนกับเราแล้วก็ยอมนะเพราะเราเป็น Strength ไง Strength ราชินีข่มสิงโตเขาจะลดอีโก้ของเขาลงเขาจะลดฟอร์มลดเก๊กในใจของเขาลงลดมาตรฐานลงประมาณนี้อ่ะใบต่อไปว่ามาค่ะคุณแม่ค่ะมันขึ้นแถวเดียวกันเลยเห็นไหมอ่ะเหมือนจับแบบเหมือนเลือกมาเลยอ่ะเห็นไหม4ดาบ5ถ้วย8ดาบ ก็คือ เอามองอย่างนี้เลยคนเก่าคนที่เคยตัดจบกันไปนิ่งเงียบตายจากกันไปเนี่ยมันจะมีโอกาสหมุนเวียนนะมีโอกาสหมุนเวียนเข้ามาในชีวิตของคุณนะ นะคะเพราะว่าเอามากระเด็นออกมาเราก็เอาเลยแล้วกระเด็นดีด้วยสิ9ถ้วย9ถ้วยคน เนี่ยช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่าคุณจะดูดีมีเสน่ห์กินดีอยู่ดีแต่งตัวสวยเซ็กซี่มีเสน่ห์มีคนมาชอบมีคนมาขายขนมจีบให้เยอะแยะเลยอะไรอย่างเนี้ยมันจะประมาณนี้นะชีวิตของคุณช่วงเนี้ยมันจะไม่นิ่งไม่เงียบแล้วแล้วคุณจะออกจากความกังวลได้บางคนที่รู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งรู้สึกนิ่งเงียบรู้สึกแบบ แยกตัวไม่ยุ่งไม่สุงสิงกับใครหรือว่านู่นนี่นั่นกับใครอะไรอย่างเนี้ยแอบไปซุ่มทำสวยมาไปซุ่มทำอะไรมาไปซุ่มทำสมาธิมาไปซุ่มเขาเรียกว่าไปซุ่มพัฒนาศักยภาพและจิตใจของตัวเองมาแล้วทีนี้ออกมาเป็นยังไงคะเลิศเซ เก้าถ้วยแล้วออกมาใหม่เลยเลิศเลิศเรอ perfect แล้วคุณจะมีความอุดมสมบูรณ์ด้วยนะช่วงนี้ได้กินได้เที่ยวได้ช็อปได้แต่งตัวสวยได้ไปเสริมสวยเสริมหล่อกันอะไรช่วงนี้ประมาณนี้นะคะแล้วยังไงมีเสน่ห์สิมีคนมาจีบอ่ะหกไม้หกไม้มาแล้วก็ราชาไม้มาแล้วก็เก้าถ้วยมาเนาะ ชีวิตจะไม่ติดอยู่ในนี้แหละ จะไม่ติดอยู่ในบ่วงบล็อกและคุณจะออกจากบล็อกตรงนั้นบล็อกคือกล่องสี่เหลี่ยมไง <laughs> คุณจะออกจากกล่องตรงนั้นและคุณจะเป็นอิสระแล้วคุณจะยังไงคะ ไม่กลัวต่อปัญหาไม่กลัวต่ออุปสรรคไม่กลัวต่อขวากหนาม คุณจะมีเขาเรียกว่ามี protection ที่คุ้มครองตัวเองให้ความสร้างความปลอดภัยให้กับตัวเองแล้วก็เขาเรียกว่ายังไงฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคข้ามพ้นได้โดยกำลังสติปัญญาความฉลาดของคุณนะคะส่วนในมองในเรื่องการงานการงานจะเจริญคืบหน้านะจะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคได้การงานนะมองในเรื่องความสัมพันธ์เขาบอกว่าถึงแม้ก่อนหน้านี้มีขวากหนามมีอุปสรรคมีกำแพงกั้นหรือว่ามีอะไรก็ช่างที่มันเป็นสิ่งที่มาบล็อกอะมาบล็อกความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณน่ะต่อไปนี้คุณไม่มีตรงนั้นอีกแล้วนะแล้วคุณจะเจอคนที่มีพลังงานที่ดีอ่ะพลังงานที่ช่วยเหลือคุณข้ามพ้นปัญหาอุปสรรคและปกป้องคุณด้วยนะคะเป็นพลังงานใหม่ๆด้วยนะถ้ามองพลังงานใหม่มีไหมแม่มีสี่หนึ่งถ้วยมาหนึ่งเหรียญมาพลังงานใหม่ที่มาเติมเต็มให้คุณนะคะคุณจะออกจากใจของคุณที่มันรู้สึกว่า มันเศร้ามันเหงามันเบื่อมันเซ็งมันหมดหวังสิ้นหวังแล้วอะไรอย่างเงี้ยคุณจะออกจากความรู้สึกนั้นเลยนะหลังจากคุณมาพบคลิปนี้เนี่ยคุณจะออกจากความรู้สึกนั้นได้เลยนะจิตวิญญาณที่คุ้มครองคุณอยู่เนี่ยกำลังพาอะไรมาให้คุณอีกนะคะในเร็วๆนี้ดึงมาค่ะคุณแม่ขาจัดติ๊ก จัสติสคือความชัดเจนความยุติธรรมนะความชัดเจนความยุติธรรมอะไรต่างๆในชีวิตของคุณจะบังก่อเกิดขึ้นแล้วนะคะแล้วยังไงต่อไปคะแล้วยังไงต่อไปเขาบอกว่าถ้ามองในเรื่องการเงินการเงินคุณก็จะ ดีอ่ะ ดีเลยแหละทำให้ชีวิตคุณดีเลยแหละจัสติกะความยุติธรรมการเงินคุณมาการงานคุณมาชีวิตใหม่คุณมานะคะความรักใหม่คุณมาแล้วชัดเจนด้วยมาแล้วให้ความยุติธรรมกันด้วยมีโอกาสแต่งงานมั่นหมายกันตามกฎหมาย นะตามความถูกต้องของบ้านเมืองอะไรประมาณเนี้ยมีผู้ใหญ่รู้เห็นมีอะไรอย่างเนี้ยตามความถูกต้องและยินยอมกันโดยที่ไม่มีเงื่อนไข จิตวิญญาณที่คุ้มครองคุณอยู่กำลังนำพาสิ่งใดมาให้คุณอีกคะเป็นพลังงานโดยรวมนะลูกนะไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสนะอยากดูดวงส่วนตัว add ไลน์ ID ไปนะคะโอเคนะใบต่อไปดึงมาค่ะอัศวินถือถ้วยเห็นไหมล่ะคุณจะได้ความรักแน่นอนแน่แท้แล้วอีหนูเอ๋ยคุณกำลังจะได้ความรักในเร็วๆนี้นะจิตวิญญาณที่คุ้มครองคุณอยู่กำลังนำพาอะไรมาหาคุณอีกในเร็วๆนี้คะดึงมาค่ะราชินีถือดาบ โอ้ยทีนี้แหละ มันเป็นแบบนี้ด้วยนะ พลังงานตรงนี้มันเป็นพลังงานคนที่ว่าถ้ามองในรูปแบบพลังงานของคนที่เคยมีปัญหามีประเด็นกันไปเนี่ยถ้าเขาเข้ามาเนี่ย คุณจะเก่งล่ะทีเนี้ยคุณจะมีข้อกำหนดคุณจะมีเงื่อนไขคุณจะมีนู่นมีนี่คุณจะเยอะอ่ะเอานะคุณจะเยอะอ่ะคุณจะเยอะนะคุณต้องเหมือนกับประมาณว่าฉันไม่ต้องการความสัมพันธ์ที่คลุมเครือฉันต้องการความชัดเจนในชีวิตนู่นนี่นั่นคุณจะเอายังไงอะไรประมาณนี้คุณจะเป็นแบบนั้นนะแล้วคุณก็ต้องการแบบนั้นจริงๆเนาะลูกผู้หญิงเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะทีนี้ถามว่ายังไงอะไร ทีนี้ถือดาบเนี่ยเก่งเก่งไหมเก่งความชัดเจนจะเกิดขึ้นในความรักนะคะเพราะว่าอัศวินถือถ้วยมาแล้ววีรบุรุษใจดีวีรบุรุษมหาเสน่ห์วีรบุรุษมาถือถ้วยนำมาซึ่งความรักอันเต็มใจมาควบกระโดดมาแล้วนะคะนี่เนี่ยมามันเหมือนว่ามาแล้วเนี่ยมาแสดงความชัดเจน ในสถานะให้คุณนะ มาแล้วแบบว่าไม่คลุมไม่เครือแล้วว่าอะไรประมาณนี้นะคะจิตวิญญาณที่คุ้มครองคุณอยู่กำลังนำพาอะไรมาให้คุณอีกคะในเร็วๆนี้นะคะ มองเห็นว่าเร็วๆนี้บางคนจะได้รับข่าวดีนะใบต่อไปว่ายังไงเห็นไหมล่ะบางคนจะได้รับข่าวดีนะบางคนมีความสำเร็จในเรื่องการงานและการเงินบางคนมีความสำเร็จในเรื่องความสัมพันธ์ที่ชัดเจนแล้วดีขึ้นด้วยนะหนึ่งดาบใบนี้สวยเนาะฉันชอบหนึ่งดาบใบนี้เห็นไหมมีนกด้วย มีนกคอยพยุงไม่ให้เหมือนกับว่าชัยชนะอะดาบใบนี้เป็นดาบที่ประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะขจัดปัญหาอุปสรรคหรือไม่มีปัญหาอะไรที่มารบกวนใจแล้วไม่ว่าจะเรื่องการงานการเงินและความรักนะคะสามเหรียญคือการพูดคุย นะคะสามเหรียญคือการปรองดองการพูดคุยการ support ซึ่งกันและกันนะคะการเงินอ่ะมองในเรื่องการเงินการเงินคุณเนี่ยถ้าก่อนหน้านี้มีปัญหาซบเซานู่นนี่นั่นต่อไปนี้การเงินคุณจะดีขึ้นมีเงินหมุนเวียนไปในทางที่ดีขึ้นด้วยนะคะหรือมีคนช่วยเหลือคน support นะคะถ้ามองในเรื่องความรักความรักครั้งนี้ความรักครั้งนี้อาจจะเป็นรักที่นำมาซึ่งเหมือนประมาณว่าช่วยเหลือเกื้อหนุนกันนะ support ช่วยเหลือซึ่งกันและกันให้นำมาซึ่งเงินและความสุขความสำเร็จนะเต้ยมองอย่างนี้นะเพราะ3เหรียญ1ดาบแล้วก็7ไม้เนาะแล้วก็9ถ้วยอย่างเงี้ยทีนี้บอกว่ายังไงบอกว่ายังไงบางคนความรักครั้งนี้เพื่อนฝูงพามาญาติพี่น้องนำมาหรือผ่านคนกลาง ผ่านคนกลางนะความรักครั้งนี้เหมือนว่ามีพ่อสื่อแม่สื่ออ่ะประมาณเนี้ยนะ นั่นแหละประมาณอย่างนั้นนะคะจิตวิญญาณที่คุ้มครองคุณอยู่กำลังนำพาอะไรเข้ามาให้คุณอีกคะในเร็วๆนี้ใบต่อไปดึงมาคำแม่ขาเด็กถือดาบ มันเหมือนกับว่า มันมีความรวดเร็วด้วยนะมีความรวดเร็วมีความใจร้อนนะในรักครั้งนี้ในความสัมพันธ์ครั้งนี้มีความรวดเร็วมีความใจร้อนแล้วก็มีการสอดส่องมองดูกันอยู่มีการเฝ้าติดตามกันอยู่มีการแบบคอยส่องคอยมองคอยตามดูชีวิตซึ่งกันและกันอะไรประมาณนี้ทำนองนี้นะคะทีนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าแล้วจะมีการผ่านตัวกลางนะผ่านพ่อสื่อแม่ชักผ่านตัวกลางผ่านญาติพี่น้องผ่านใครก็ได้ที่ไม่ได้โดยตรงอ่ะผ่านมาในครั้งนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเปิดให้อีก5ใบเปิดให้อีก5ใบนะคะโอเคไหม2ไม้เท้านี่ไงอยากใช้ชีวิตร่วมกันอยากสร้างอนาคตร่วมกัน2ไม้เท้าขึ้นมาคู่กับอัศวินถือถ้วยอยากสร้างอนาคตร่วมกันกำลังนำความรักมุ่งตรงมาสู่คุณอ้าวราชินีถือถ้วยมาแล้วสิ ความสุขความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าความรักที่สุขสมหวังนะความรักที่อ่อนโยนความรักที่พร้อมจะดูแลกันไปนะคะ8ไม้เท้ากับ1ดาบแล้วก็ราชินีถ้วยนั่นหมายถึงว่าเร็วๆนี้คุณจะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารเร็วๆนี้ความรักกำลังพุ่งเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะความสำเร็จความสมหวังกำลังพุ่งเข้ามาในชีวิตของคุณโดยอะไรโดยที่ไม่มีปัญหาและอุปสรรคขวางกั้นเพราะ1ดาบกับ8ไม้ขึ้นมานะคะทีนี้3เหรียญนะคะมันมาในประมาณนั้นแหละมีคนยินดีเห็นพร้อมต้องใจกันมีคนเห็นด้วยอะไรทำนองนี้ในความรักของคุณครั้งนี้นะคะการเงินก็จะดีนะการเงินจะพุ่งมุ่งหน้าเข้าไปสู่ในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะการงานดีไหมแม่การงานดีมากใครผ่านมาพบคลิปนี้การงานคุณดีมากนะประสบความสำเร็จนะ6ไม้ราชาไม้9ถ้วย1ดาบ8ไม้การงานคุณจะดีมากดียังไงแม่พุ่ง ธุรกิจคุณจะพุ่งรุดหน้าการงานคุณจะพุ่งรุดหน้าชื่อเสียงจะเจริญรุ่งเรืองการงานจะโอเคมากเลยไม่มีอุปสรรคเลยอะ ลื่นไหลลื่น10ดาบ สิ้นสุดความเจ็บปวดเห็นไหมล่ะ1ถ้วยเดท7ไม้เท้า3เหรียญ10ดาบสิ้นสุดความเจ็บปวด สิ้นสุดแล้วคุณเจอมาแล้วคุณเจอกับปัญหาความยุ่งยากคุณเจอกับความเจ็บปวดรวดร้าวคุณเจอกับเรื่องอะไรต่างๆมาแล้วนะคะสิ้นสุดความเจ็บปวดแล้วจะมีคนเข้ามารักษาแผลใจเยียวยาความเจ็บปวดให้คุณนะคะ ใบต่อไปใบสุดท้ายแล้วมา3ไม้เนี่ยการเฝ้าการส่องการมองการดูการรอคอยรอจังหวะรอโอกาส วายไพ่ท้ายสำรับเป็น6ถ้วยค่ะ พลังงานเก่านะคะ เพื่อนเก่าแฟนเก่าคนรักเก่าเพื่อนสมัยเรียน เพื่อนสมัยมหาวิทยาลัย อะไรที่มันเก่าๆและทีนี้เนี่ยบางคนไม่มีคนเก่าก็เป็นพลังงานในอดีตชาตินะคะ6ถ้วยคืออะไรที่มันเก่าๆได้ คนรักในอดีตชาติของเราได้ คู่ครองในอดีตชาติของเราได้ เหมือนกับว่าเนี่ยมันมาแล้วนะ ความรักคุณจะต้องมานะคะ ความรักคุณจัดเต็มนะ บอกได้เลยความรักของคุณจัดเต็มนะ พลังงานเก่าสูงมาก ใครผ่านมาพบคลิปนี้พลังงานเก่าๆสูงมาก บอกได้เลยนะคะ เก่าแค่ไหนละแม่ แล้วหนูมีเก่าแค่ไหนมั่งละลูก มันเก่าไม่เหมือนกันนะคะ บางคนเก่า3ปี บางคนเก่า5เดือน บางคนเก่า1ปี บางคนเก่า1เดือน บางคนเก่า2เดือน บางคนเก่า3อาทิตย์ อย่างเนี้ยคือเก่าไปแล้วว่าเป็นอดีตที่มันจบกันไปอย่างเนี้ยไม่ต้อง ถ้าบางคนเนี่ยมันเก่าซับเก่าซ้อนเนี่ยเอาเก่าที่เพิ่งเก่าไง ไม่ต้องไปเก่ากึกขนาดนั้นนะโอเคไหมอะเข้าใจง่ายๆนะคะ อันนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ใครอยากเช็คดวงส่วนตัว add ไลน์ ID มานะคะ โอเคเนาะไม่เครียดไม่ซีเรียสนะ อ่านตามพลังงานโดยรวมและความรู้สึกที่ผ่านหน้าไพ่ไปประมาณนี้นะคะ ใครรอคนเก่าคุณมีโอกาสได้คนเก่ากลับมาคว้าในกำมือได้นะคะ โอเคค่ะ ให้กำลังใจตัวเองรักตัวเองให้เป็นนะคะ อย่าท้อแท้และสิ้นหวังในชีวิตของตัวเอง เรายังมีลมหายใจจงสู้ด้วยสองมือสองเท้าและกำลังสติปัญญาสมองของเรานะคะ คิดดีทำดีปฏิบัติดี สิ่งดีๆย่อมมาบังเกิดกับชีวิตเราแน่นอนเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ